อ่ะอันนี้สมมุติเนาะถ้าว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนี่
คิดว่า เจ้าเจ้าเจ้า
เอาบ่ต้าเอ้ยเนาะมอบทุนให้เอื้อยเพิ่นไปลงทุนแน่ถ้าเพิ่นให้ทุนมานี่สิเฮ็ดอะไรบ่เอ้ย
โด
เฮ็ดแล้วเฮาใจเฮามักแบบ
เฮ็ด ให้
เฮ็ด
ที่เฮา
เฮ็ดดิ
ทึกแน่
มักแบบนี้
เอ
เฮาบ่แม่นว่าเฮาเคยมาแล้วเฮามักแบบที่นั้น
อ
ปรึกษาไว้ได้บ่าวเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็คุยกันเรื่องนี้นะ
เคยเป็นลูกน้องเขามาก่อนได้บ่าว อยู่สวรรค์นี่
ข่อยก็มัก
เพราะว่าเรื่องเอื้อยเพิ่นขายนี่เพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อนพี่น้อง
ม่วนได้ เฮาม่วน
แล้วก็ บ่าวต้ากับคุณว่าตะกี้น่ะมีเด้ร้านขายบ่นี่
เฮาหาบเลาะที่ใครที่กระถุงหาบเลาะจนขาเฮาลายแต่ข้าตะกี้
หาบเลาะนี่ได้กำไรงามเลยบ่ได้เสียค่าน้ำมันรถ <laughs> กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้อง โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซองบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวต้าในมื้อนี้ก็ อยู่สวนอ้อยสวนมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาหาทางครอบครัวของไอ้จอยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ โดยเนาะทักทายสบายดี FC เบิร์ดสุขุสู่คนเบิร์ดสุหม่องสู่บอนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาทางไอ้จอยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอน บ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาหาอ้ายเพิ่นเทื่อใดนี่ พากันจมหิวข้าวกูเทื่อว่าป๊าดโธ่อ้ายเพิ่นว่า มาเทื่อใดก็ถึกช่วงกินข้าว เที่ยงเนาะว่าซั่น <laughs> มื้อนี้ก็ มีของ มาให้ทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ซื้อหูพิเศษมาให้เพิ่นเนาะซื้อหูพิเศษมา ถือว่า อย่างใดยุคนี้เนาะยุคนี้สมัยนี้นี่จำเป็นได้พี่น้องเนาะจำเป็นต้องได้ใช้หูพิเศษพี่น้องเอ้ย มันจังใดว่องไวสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะจังซั่นล่ะโอ้ย ถามไทยยังกันก็ยากพี่น้อง เพราะว่า ทางแม่เพิ่นมาหามื้อนั้นก็ หลายๆคนก็คือสิฮู้แหละเนาะแม่เพิ่นก็ฝาก เงินไว้ให้ ทางเบาแสนถือไว้เนาะซื้อรถจักรแน่แล้วก็ซื้อ โทรศัพท์เนาะก็คือหูพิเศษแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลจำใดก็โว้ย ยกฮัลโหลขึ้นมาใส่กันก็ได้ยินเราได้ก่อนมานี่ เถอะลมแห้งขนาดมื้อนี้เนาะบ่ต้านอนท่าบ่แสนเพิ่นอยู่ในกระท่อมน้อยนะหลับพี่น้อง ลมวุ่น วุ่นอยู่โอ้ยว่า ฮะเนาะโอ้หลังคาเพิ่นตรงนี้ก็ไปหมดเลย อันนี้นี่ฟุยเพิ่นพี่น้องเอ้ย บาต้าคิดว่ามักตุ้มบ่ว่า ข่าวโตนอยู่เนาะ อ้ายเพิ่นว่าฟุยเฮียเพิ่นว่ายันแต่ไก่และเก็บกินพี่น้อง อันนี้นี่จักว่าใช้อัน ใดได้จักน้อยเนาะนี่
จังว่านี่แหละมัน
อันนี้เพิ่นปลดออกแล้วบ่เนี่ย
คุ้มยังบ่คุ้มเบา
บ่ค่อยดีแล้วมันหลายปีไป
โด ยเนาะ
ธรรมดาสิมีหมอตัวนี้สองหน่วย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีบ่ตา
โธ่
นี่หน่วยเดียวนี่บ่คุ้มนะ
โอ้อัน แผ่นมันนี่ยังดีอยู่แต่ว่าหมอไผ่มันนี่เนาะ
มันเสีย
ยันหมอไผ่มันเสื่อมได้
หมอไผ่เสียบ่
ยันหมอไผ่เสื่อม เบิ่งอ่ะเนาะไผสิเป็นคนหนีบไม้นี่
บ่เฮาบ่หนีได้เฮาอย่างเดียวเลย เอาอาย
ฮะตามเคยนี่แหละเนาะ
เอาให้อ้าย
บ่เป็นหยังดอก
จอยเพิ่นคือเก่า
เจ้า
ว่าน้องลาเพิ่นก็เฮ็ดไปลอยอยู่มื้อนี้เนาะ
โอ้ยเพิ่นเตรียมการอยู่นะยิ้มเปิด
ถ้าแม่ ได้อันของต้อนมาให้พร้อมเนาะ
เจ้า
เพิ่นแน่แต่งหน้าพร้อมนำน่ะเนาะ
เจ้าโดยเพิ่นเก็บมาให้บักลายได้บ่าวแน่แต่งหน้าแต่งตาเพิ่นเก็บมาให้
แต่งให้แม่นำนี่เด้อ
บ่ให้แต่งดอกแม่นี่
เป็นจังได
ได้ออกหน้าบ่าวสิ
บ่มักเมียงาม ลำบากใจ
ว่าต้าละมักก็แท้เมียงาม
ว่าเล่นกันไปบ่าว
โดย คือว่าอะไรมันเบิดยกแล้วก็มันก็บ่อยากแต่งไงเนาะ
โอ้ยปานนี้แหละ เอ้ย
โดย
ข่อย บ่ได้
บ่แล้วก็ ขนาดบ่ต้าเองก็บ่จิตโทรมาชวนอยู่ได้เมื่อคืนนี่บ่ต้าว่าซั่นแม่นอหลีบ่ว่ามีงานลอยกระทงบ่ต้าว่าตั้งแต่ได้เมียนี่บ่ฮู้ฮอดว่างานลอยกระทง
อดสว่าได้บ่าวข่อยคือกันเลย บ่ฮู้จักบุญจักงานใช่ไหมแต่ลูกเมียไป
เบิดเลยล่ะ
นั่น
แม่นแม่ตะกี้ยังว่าแบบว่าพาผู้เสดผู้สาวไปเนาะหรือว่าอยากไปลิ้นไปแอนตะกี้เดี๋ยวนี้ ไปก็ ไปได้อะนะ
ลอยกระทงกระทงกับพาลูกไป
พอนั่น
แต่ว่าไปอยากจะไปอยากชื่ออยู่ชื่อกินก็ห้อย มีเงินตืดเข้าตลาดก็ จวดเลยเนาะ
เขามาโซ่เลยเรื่องบุญ ยังไงเขาให้
โดย
น้องง่ายเขาบอกล่ะ
พอแล้วก็ได้
บ่รอนี่แหละ
เด็กมันสิเบิดช่วงไปเองมันเนาะพี่น้องบัดนี้ก็พี่แลนี่ น้องลาพี่แลบัดนี้เพิ่นสิ นี่ตอนนี้จักปีก็ตอนเนี้ย
อะไร8-9 ปีนะ เกิดปี2014
พุ่นแลประมาณ15-16 ปีพุ่นแลบาดนี้ จังใช่แต่ ใช่อันไอ้เสือเพิ่นเด้
ไปเฮ็ดเวียก เพราะว่าเวียกตัวนี้เพิ่นเคิกบ่ได้
บ่แล้วก็ไปฉีดยุ่มฉีดยานะแบบมันบ่ได้ยังแบบ หาแนวเซฟตัวเองใน เด้อถือเกือบ
ฉีดยา
อันนี้ก็
บูดเกือบหยังนะเกือบมันยังเพิ่นเอิ้นเกือบกันตมนะ
เจ้า
เกือบอีบูดบ่ น้องเพิ่นใช้อยู่บ่
ยาเพียงตอนนั้นยาตอนปิดเนาะเข็มแสนแต่แสนหก
ถอนมันก็ บ่อันนั้นก็คือ
เอ
เขาก็ถอนอยู่
ยาตอนปิดนะเขา
อ
พวกนี้บ่ยืนเด้
ฉีดยาแล้วแล้วก็ได้ฉีด2 เข็มเลย
2 ปี
เอ
3 ปี
เข็มละ
อ
ตาย
160,000
ฉีดยาได้
เด็ดน่ะคือมันจะกระเบื้องกว่า
2ปีอย่างไว
ว่าเฮาบ่อยากลูกเฮ็ดพอดี
เนาะพี่น้อง
นี่แหละเป็นหลายเรื่องที่ข่อยต้องนักมุกนักใจกับลูกได้ข่อยมี
จำได้บ่ได้นี่หัวหน้า
หือ
แนวคิด
ไปเมืองไทยนี่
แต่ว่าจำเป็นเฮาบ่มี
คือของมื้อนี้นะถ้าว่าบ่ใช้ปุ๋ยบ่ใช้หืดใช้ยามันบัดบ่ได้บ่งามเนาะ
แม่น
แต่ว่าก่อนเฮานี่อยากแบบว่าให้เซฟตัวเองใช้ผ้าปิดปากแหน่หรือว่าใช้ถุงมือแหน่
แม่นแหละแนวมัน โอ๊ย
บ่อยากระบาด
เจ้า มันดึงกดขาพอ
โอ้ยเนาะ
ตามไปแห้ง
อันนี้
อา
เพิ่นบ่ได้แห้งเป็นปอดแต่เก่าได้ลูกเฮานั่นแต่
ก็บอกลูก บัด
เออ
น้อยจนใหญ่แต่ว่าเฮาบ่ใหญ่เฮ็ด
เบิ่งนั่นลูกบ่ปฏิบัติ
เออ
ข่อยเองตกใจคิดว่าคงไปทำได้ทำหนึ่งนะพออยู่ดีไม่แห้งสิขอ
ใหญ่มาพี่แบบ
โดย
น้ำเพิ่น
ป่วยมาพี่เบิ่งโพดเบิ่งอีบ่าวพุ่น
บัดมืองามบัดแฮ่งสิลบกล้องโอ้โธ่บ่ได้เนาะ
แต่ว่าเฮาว่า
จื้อแล้วบ่ชื่อบ่าวน่ะ ฮะ
คือว่าลูกบ่ตา
ชื่อเราชื่อจังไดก็ล่ะ
<laughs> เฮียนปากเฮียนเว้าโลดบ่ต้องอายดอก
เรื่องคนน่ะ
อย่างน้ อยปีหน้านี่สิบ่ให้อยู่นำแม่นี่สิเอาลงเมื่อดำนานำนี่นาบ่าวอยู่บ้านนุ่นยางนี่จักอยู่บ่นุ่นยาง
จักบอก
บ่าวอยู่โน่นย่างนี้เนาะโอ้
ใกล้ๆนี่ เอ อปัจจุบันนี่ก็นุ่นยางนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่พุ่นน้องสาวก็ใหญ่ลื่นนี่จักหน่อย มีน้องคือกันบ่าวต้าเองก็ได้พี่น้องเอ้ย
เจ้าจ้ะ
โอ้บัดนี้สิเกาะเฮ็ดอันร้านขายเครื่อง
กะ บ่แล้วมองนั่งซะก่อนนะบ่าวคือเห็นนี่แน่
ห้อง มองนั่งกินนั่งเศร้านะมองนี่นะ
ค่อยย่อมาแต่กี้มันสิแจบแล้วนะบ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้าง
ถ้าว่ามองสิตั้
ข่อยก็เฮ็ดก็แก๊กๆถ่า
งย่างก็ดีก็เฮ็ดดีกว่านี้อยู่จักหน่อย
เล็กน้อย
คือจุดประสงค์นี่ในใจนี่คิดไว้ว่าอยากขายตำบักหุ่งแล้วก็ขายจ้ามซั่นบ่
เจ้า แม่นเจ้า
ย่างแล้วก็นั่ง
อ๋อเอื้อย
เอาใช่มา
เคยขายซั่นบ่
เคยอยู่เจ้า วางหันเฮาบัดบ่ทันได้มีรถมีเรือช่วงนั้น
อยู่นี่มันไกลแต่ว่าขายก็ได้ขายได้บางเอามาแต่โอ้ยจนที่ข้างก็ตามมายังง่ายลูกค้า
มาทำอิฐ อาศัยขี่รถไถหมู่ไปซื้อของหั่นนะ
ปีแล้วที่ครับตำนะช่วงเอามาอยู่นี่
กะหลายคนว่าออกมาก็ก็คือ
เอาแบบบ่มีทุนลงทุนเองลงทุนแต่200,000 300,000 ทำแห้งเอาแหละ
ซื้อบักหุ่งเนาะแล้วก็เกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะหนังเค็ม
หนังเค็ม เครื่องตำมาแล้วนะเฮาบ่ได้เอาได้แบบปลาแดกก่อนเฮาบ่เอา
เอาแบบเอา
เฮาเอาแบบปลาแดกเวียดแบบรสเด็ดๆจัดเลยเฮาเอานะปลาแดกนะแบบ
เอาแบบจวดใส่เลยแม่น
ไว้แต่ดังเพิ่นเลยแหละประกาศทางแต่ว่า
<laughs>
เฮาให้เอาพวกตัดทางเขาคือว่า
โอ้ย
เฮามักไปประชันนะปลาแดกเฮารสเด็ดเลยเฮา
ฟ้าวเด้อฟ้าวขายเด้อมาเทื่อหน้าพอได้ซิมแน่
จังหวะกะจังหวะสิหารถซะก่อน
เขียบหมูหนังเค็มมาจะมา
ให้สิให้ลองเบิ่งอีก
แต่ว่าเฮาด่าพวกทางพวกคนอนุญาตนำ
ถ้าว่า ความจริงแล้วข้อยก็มักอาชีพนี้
จะว่าอะไรเฮาว่าเขาอยากแต่พวกเรากำลังมาแซวๆแล้วเนาะ
ใจเย็นๆเลย
อันเรื่องก็จะออกที่นู่นเฮาก็จังได้เอามาขายอะมุ้ยรถได้ช่วงนั้น
เดี๋ยว
ขายโอ้ย
ม่วนนะ
บาดนี้คนแท้นี่ก็เจ้าก็ หัวเนาะยามกินนั่น
โดยอยาก
ปวดขาล้มมา
เอาข้านข่าวที่ทางในว่าขออนุญาตนำบ่าว
โดย
มีแต่ห้าวแล้วเอาจริงๆปุ๊บปับปุ๊บปับเพิ่นนี่พี่
นี่แหละ
หัว
ซอยเพิ่น
นี่แหละ
จักไว้จักมาหุงไว้เนาะ
บาดนี้อุปกรณ์เอากับประกบเลยเนาะเฮามาตัดอ้อยแบบเฮาบ่มีทุนมีฮอนได้บ่าว
โดย
นั่นแหละ
ได้จ้ะ
จับนี่ขาดหัน
เฮามี มีดสองคมแม่นบ่เตรียมอุปกรณ์
มาพื้นต้องให้พร้อมและบัดนี้คันมีทุนนะ
แต่ว่าเงินนะบ่พอ
เครื่องมือทุกอย่าง
ผ่านมาได้จักปีแล้วเอ้ยขายเรื่อย
อุ้ยขายของหันแค่ทดลองซื่อๆเด้
แค่สลงอยู่กับ ตัวเขาจนตาม
คิดว่าตัวเองไปยากมายากก็เลยยาก
เอาจนแบบว่า
เอามาผ่านมาเมืองไทย
เอาจนว่าแบบเป็นจุด ดังอยู่บ่อนนี้แล้วนะ
ต่อคิว
ก็สิพยายาม
เอาบ่มีเงินทุนซื่อ
เด้อ เฮาก็ลงทุนหน่อยตำหุงซะก่อน
เริ่มแรกเด้
เครื่อง
มีปีกไก่เสริมเล็กน้อย
พริกดิบสดก็ได้เอานะ
โอ้ย
เตรียม
เด้อ
ทุกอย่างเครื่องของ
เป็นบ่ดงบ่บัดนี้
มันล้มแล้วก็ปวดแล้วได้แต่ว่าคนนั่งที่ไปลึกมาเนี่ย
อ่า
ยาก
เราเอามามันลายเครื่องตำหงเอาใส่ผักมันเพิ่นอยู่บนโคกนี้
อ๋อ
เสียค่าไฟช่วยเพิ่นแบบสิ
โดย
ของเฮานะ
มีปิ้งไก่จามเอ็นจะมีทุนเนาะเอ้ยเนาะโอ้
เริ่มแรก
หนังเข้ม
เงินเฮา400,000คนละ200,000กับพ่อเนาะเฮาสิลงทุนก็ยังบ่เคืองดอก เฮาคิดว่า
โคกก็เอาใหญ่โลดจังบ่ล้นบ่เรือ
ใหญ่น่ะทำเฮาสิชั่ว มีแล้ว
คักโลด
พวกนั้น
อีนางตำแซ่บอยู่บ่เจ้า
เฮาขาดเครื่องอุปกรณ์เพิ่น
ฮะ ตำเป็นบ่
เคยตำอยู่ไหน
โอ้
ได้เรื่องอยู่
ย
ตำบักทั่วหมากแตง
หมู่
เริ่มไม่ได้เริ่มเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
มานะตื่นจะมาเฮาอย่างพอ
แล้วมีผู้เดียวนี่แหละ ไปนำตลอด
ค่อย
ว่าซะ
ค่อยเว้าค่อยว่าไปโอ้ยน้อยพ่อขู่คนหลายก็เดียวสิเป็นเว้าเอง
มาแต่หันชื่อของขายกับเราหัวเพิ่นแล้วนี่ผู้เดียวนี่อะไร
โดย
แต่ว่าเฮาจะได้รถ
เศร้าแล้ว
เว้าแล้วก็เป็นจังได๋รถน่ะซุมเจ้าก็ไปถามเบิ่งก็มีวี่แววอยู่บ่หรือว่าอยู่
กะถามอยู่เมื่อวานก็ไปจนค่ำเลย
อ๋อ
กะ ทางยางสูง
เพิ่นว่าจังได๋แบบว่า มีประมาณราคาส่ำใดแหละ
ก็7-8 แสนเพิ่นให้มาล้านหนึงเนาะ
นำบ่แสนบ่เพิ่นให้บ่เพิ่นให้มาล้านหนึง
เจ้า ว่าเพิ่นว่ารถค่าซ้ำนี่นะหายากคันล้านห้านั่นหลายบ่
ประมาณล้านห้าเนาะ
ล้านเดียวเพิ่นให้งบประมาณมานะ เพิ่นค่าซ้ำล้าน
คักแท้น่ะจะมักขายคือเอ้ยเว้าน่ะพ่วงซาเล้งใช่นี่ได้เรื่อง
ตัวนี้ค่อยคิดตลอดนะ
ไปเฮาอยากจะเฮาบ่มีเงินนี่เฮาเคยขาย
ข้อยอยากได้ตัวนี้แหละซาเล้ง
นั่น
ว่าเพิ่นนะคันสิเว้าออกไปก็ยันหลายเกินงบประมาณ
เนาะคนละเทิงมันบ่
ตัวนั้นแหละ
เขาแบบบ่เคยนะเขา อย่างเขาบ่เคยถึงมันเฮาขี่โมด เบิดทีบเนี่ยเฮาหาบ่มีทุน
มุ่งขู่ลายเราเป็นคนขี้ดื้อเว้าไปเลย
มาคุงจ้องหน่วยได้กำไร 180,000
ป๊อดโตพี่น้อง
เฮาเชื่อซื่อๆนี่เฮาจนหายเขาน่ะ
อย่าเผาว้ายดิ
ช่วยเล่าหลายกูมีนี่เห็นช่วยมันมีสองคมแน่ว่ากูไม่ได้ตั้งใจมาขายว่าขออนุญาตนำ
เออ
อันนั้นมีทุนกักในมีสองคมมา
เออ
แล้วเนาะส่งกระแสเรียบร้อยแล้วเนาะ
อันนี้คือเราประสบการณ์นะเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเคยขายมาแล้วใจเขามักได้แบบนี้นะ
คิดเห็นภาพได้ใช่ว่าเอื้อยเพิ่นเว้า
ม่วน ตะกี้ก็5,000นะบ่าวเนาะแต่เงินมาล้านไหนเนาะ
อ่า
หาไปหาคนตัดอ้อยตัดห้ยังก็ได้นะ
โอ ย ตามมาไว้แน่เขาอ่ะจะเป็นผ้าเป็นไม่ค่าเป็นตามสาอัน
ข่อยเองก็มัก อาชีพค้าขาย
สู้ไปยังว่ารักมากแบบนึงวันเดียวสู้
<coughs>
มาก็กลับมา เขาให้เขาขออนุญาตนำอยากกินเนาะ
<laughs> โอ้ จะเว้าตำที่เดียวหลายๆบัดว่าบ่แซ่บเด้เนาะ
บ่แล้วบ่ได้แล้วก็
จะไปเอาช่วยอะไรบ้างช่วยช่องฉบับเขายาโลดช่วยเฮิงมันหลี แบกเข้าไปแซ่บๆนะหัวหน้ายังติดใจเอา
โดย เพราะว่า คือการค้าขายนี่ถ้าว่าเรามีแนวขายนี่คนต้องมาคือกันกับ นกชำกก
แม่นแล้ว
มีหมากไม้แล้วนกมันมาเองมัน
ตำนี่บอกกันประเดกเจ้าบ่แซ่บมันก็
แน่นอนบ่าว
ถ้าบ่มีแนวกินหั่นมันคือบ่มีอิหยัง
เท่านั้น เครื่องบ่เอาใช้เครื่องบอกหน้าไงก็จ้าประเดกเจ้าบ่เรื่องเชิญมันสิแซ่บเบา
เจ้าจ้ะ ก็เห็นผ่านมาอยู่
ประเดกนั่น
เอ้าหลักๆนี่ตำบักหุ่งนี่ขึ้นอยู่กับปลาแดกแม่นบ่
โอ้ยคุณก็ประเดกได้บ่าวส้มแช่บ่ได้สำคัญไหน
เออ เออ
เจ้าซื้อลูกกระเปรกกระปุกนี่
ปลาแดก
อาๆๆ
กับน้ำตาลนี่แหละ
กบกระตาก
เครื่องปรุง
บ่แซ่บประเดกบ่เตะนะเฮาเว้าซื่อๆนี่
อา เอาแบบปลาแดกที่เพิ่นปรุงเพิ่นแต่งเรียบร้อยโลดเนาะ
โอ้ ยประเดกเอารสเด็ดขนาดกายมันทำโอ้ยร้านนี้ตำบักหุ่งบ่ได้
<laughs>
มันจิตมือใช่ไหมประเดกนั่นประเดกเวียดได้บ่ให้ไว้เอาสุ่มสี่สุ่มห้าเด้
อา
จะเอามาหุงได้เฉพาะได้เฮาสั่งเอาน่ะหมอคือว่าซั่นซะ
อาๆเอาแบบปลาแดกแบบว่าตำบักหุ่งโลดเนาะแบบตักใส่เป็นจองเป็นน้ำตวงๆจ้ำโอ๊ยพี่น้องหิวข้าวนี่น้ำลายแตกชั่ว
เว้ามาก็ได้เนาะ
บ่ว่าแนวเคยตำบักหุ่งมาก่อนน่ะแถวเฮาเป็นลูกน้องเขาแถวสวรรค์น่ะ
เออ อา ใส่บักนาวกับบักกอกตัวใดคักเอื้อย
ไว้แล้วอีจำแต่ผมมักได้คันคักแท้เฮามากอกบ่ได้
เออ
มะกอกแหนะ
เฮามักบ่ชอบเนา
บักนาวใส่พ่ออัน
มะกอกนี่สีมันสิแหล่อยู่แต่ว่าแซ่บเนาะ
แล่ แซ่บมันนัว
อา แต่ว่ามักนาวบัดสีแบบ
ที่จะใช้แต่สมใจแล้ว
แต่ว่ามันส้ม
สวยงาม
ใช้น้ำตาล
ขัดใส่ลายผสมเพราะใส่พ่อหอมนี่เป็นแซ่บ
อืม
เอาผ่านมาเบิด
บ่แม่นเว้าได้เอื้อยเอ้ยถ้าว่าแบบเรามีทุนแหน่แบบว่าเอื้อยเฮ็ดแบบต่อเนื่องเลยแบบบ่ปะบ่วางนี่
แต่ว่าเฮาบ่มีทุน
ชีวิต
กับบ่มีรถ
ดีขึ้นได้ค้าขายนี่
พอได้ซอยกันเล็กๆน้อยๆเฮาบ่มี
แม่น
เพราะว่า
บ่
เบิดบริเวณอันคนตัดอ้อยนี่เขาต้องมาซื้อ
เบิดปีสิซาก็รวยกันได้นี่ฮะ
อ่า ยามฝนยามหยังก็มีบ่คนเฮ็ดเวียกนี่
มีเบิดปีสิซา
เออ
เฮ็ดอ้อยก็อ้อยข้าวยัง
โดยโดย
ลูกในนี่ บ่ได้ขาด
เออ
คนน่ะจะทางใด
ปวดขา
ๆโดยโดยเอาๆ
ร้านยาชุนลวงนี่แหละบ่าวเอ้ย
เออๆ
ใช่ว่าเฮาน่ะได้แต่คิดเฮาไม่ทุน
นั่งเล่นไปเด้อ จาน
บ่าวเอ้ย
โดยโดยโอ
400,000บ่ได้ก็เรื่องช้ำมันเครื่องต่ำของมันนั่น
้ อืม อ่าเอาอันนี้สิถามก่อนเนาะ ทุนนี่ เอื้อยคิดว่าอยากได้ประมาณส่ำใดจังสิพอ
ไม่กันว่าอยากให้เฮา ขี้เฮ็ดไปโลดก็ยันหมู่ขี้เฮ็ดเนาะอันนั้นก็ใส่มีช่องคมอันกระตงตะกร้าก็เรียบร้อยแล้วบ่าวเครื่องของเพิ่น
เออก็ลองประมาณนึงเบิ่ง
บ่อันลองเว้ากับข้าวให้อันฟังเบิ่งเนาะ บางทีเด้ซะเนาะบางที
ตะกี้บ่เฮาลงทุนนะได้เงินมาด้านคืนนะลงทุนอะไรปะ
ถ้าค่
300,000
อยคิดแล้วล่ะ
ซุมื้อนี่เครื่องแพงนะบ่
สูงเกินล้านนะคิดว่าครบ
โอ้คุณแล้ว
บางทีอาจจะเหลือเล็กน้อย
เนาะเอา
ยังผงยังเค็มกันไปอีก
หนึ่ง ต้องมีกระทุงกวบขี้ฝุ่นขี้ดินเนาะก
โด
แล้ว
วบแมงวุมแมงวัน
เอาชิมเครื่องเรียนมัน
เพราะว่าขี้ฝุ่นหลายอยู่นี่เด้
ขายมันบ่
สองมีดสองคม
อย่างละถ้วยบวงหรือว่า
แล้วก็
บ่บองยังยาปล่อยนี่
เป็นถ้วยเป็นจานเนาะ
โด
เจ้าบัดนี้โต๊ะตั้งก็ต้องเฮ็ดมีสีสันเล็ก
บ่ต้า
ใจเฮา
น้อยนะ <laughs> คิดว่า
ได้กองโฟมและใส่น้ำแข็งเบาเอ้ยเฮานั่น
กล่องโฟม
โดย
แล้วก็ได้อันมาหยังเพิ่นเอิ้นฝ้ากันแสงอะนะอ้อมทางหลังเฮาน่ะพอขี้ฝุ่นบ่
โดย โดย
วึ่มๆหลายเนาะ
โดย
เจ้า เขาเอิ้นหยังก็
บ่ต้าคิดว่า
แม่นบ่
ได้ทุนจักล้านหนึ่งนี่จ้างได้เลยเจ้า
เฮาขอสำล้านเท่านั้นบ่าวเอ้ยเงินเฮาหั่น
เจ้า เอาส่ำนั้นซะก่อนซะ คิดว่า
อันนี้สมมุติเนาะถ้าว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนี่เ
เจ้า
โดย
อ้าบ่ต้าเอ้ยเนาะมอบทุนให้เอื้อยเพิ่นไปลงทุนแน่ถ้าเพิ่นให้ทุนมานี่สิเฮ็ดอะไรบ่เอื้อย
โดย
เฮ็ดแล้วเฮาใจเฮามักแบบ
เฮ็ด จ้ะ ให้เฮ็ดดิ
เฮ็ดทึกแน่
เฮามักแบบสิ เฮาบ่แม่นว่าเฮาเคยมาแล้วเฮามักแบบที่นั่นเคยเป็นลูกน้องเขามาก่อนได้บ่าว
ศึกษาไว้ได้บ่าวเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็คุยกันเรื่องนี้นะ
อยู่
ข่อย
เพ
สวรรค์นี่
ก็มัก
ราะว่าเรื่องเอื้อยเพิ่นขายนี่เพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อนพี่น้อง
ม่วนได้ เฮาม่วน
แล้วก็ บ่าวต้ากับคุณว่าตะกี้น่ะมีได้ร้านขายบ่นี่
เฮาหาบเลาะที่ใครที่กระถุงหาบเลาะจนขาเฮาลายแต่ข้าตะกี้
หาบรอดนี่ได้กำไรงามเลยบ่ได้เสียค่าน้ำมันรถ
โด มาพุ่งว่าอึดตะกี้อาศัยรถไถหมู่แล่นออกเมืองเอาจังได๋ขาย
มังฮุงก็ซ้ำสิเฮ็ดตำมังฮุงโดยเฉพาะก็ปลูกเองพร้อม
บ้านโคกที่
ปลูกน้ำแลบัดนี้สมมุติว่าเป็นมะพริก
10,000 น่ะบ่คือซ้ำสิเอา
ผักพายกระเทียมกระเทียมยัง
แต่ว่าเฮาว่ากัน
เสริมน้ำหลังปลูกน้ำหลังถ้ามีรถเฮาไปปลูกอยู่น้อง
มีกองผงกองโฟมก็ดีกัน
แต่ว่าเสียเปรียบอย่างเดียวอยู่นี่บ่มีน้ำบ่มีน้ำสร้าง
ก็ได้ พูดและ ได้อาศัย
น้ำแท่งนั่นแหละ
ใส่น้ำมันเปลืองน้ำมันไปพุ่นปลูกผักสมมุติว่าแต่ละมื้อนะ
แต่ว่าอยู่บริเวณนี้นี่พอได้แต่ใช้แต่อาบซื่อ
เจ้า
พักแนวใส่เพิ่นเล็กกะพักอันนั้นอันนี้บ่ได้เห็นเครื่องตักหุงเขาบ่ซื้อดอก
บางเทื่อก็ยัง บ่ได้อาบ เป็นทิศก็มีได้
เพราะว่า บางที่บันไดเสียเนาะอย่างโปมเพิ่นโปมขึ้นมาแต่ลุ่มพุ่นบ่โอ
บ่แบบว่าเพิ่นยากเพิ่นแก่ใส่รถมาให้เวียกเพิ่นหลายแนวนั้น
้
น้องแท่งแหละ
โดยพี่น้อง
ตัวนี้นะเพิ่นยังเอาไปใช้งานอยู่
แบบทั้ง ทั้งนี้นี่แบบ มันเจาะสร้างบ่ได้บ่คือบ่เห็นผู้ใดนิยมเจาะสร้าง
ก็เจาะอยู่หากเพิ่นเพียงแต่เจาะไว้บัดนี้เพิ่นบ่มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้หั้น
บ่
เพิ่นบ่
นะ
เฮ็ดสำเร็จรูปแบบว่าใช้หยังได้เนาะ
เจ้า เที่ยงแล้วแต่หม่องเจาะซื่อๆ
ก็ โทษ
ทำนั้น
บ่สำพังเอื้อยเว้านี่แบบว่าบ่ได้มีคู่แข่งเด้แถวนั้นนี่
บ่
หนังน่ะบ่เจ้านัวเลยรสเด็ดเลยหนังหม่องเอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเฮา
เอ
สองมาถ้าบ่มีรถ
หนังเข้ม
อ
ผัดขาดน้ำขาดในผัดบ่เป็นเนาะ ก็ต้องอาศัยหลายอย่าง
แต่ว่าทำเฮาขายมันต้องมียานพาหนะพร้อมหนึ่งแล่นเอาน้ำแข็งบ่หรือว่าจามบ่อิหยังบ่หยังเฮาต้องไปซื้อเนาะ
หลายอย่างแหละทุกอย่างแหละขาดเคินใน
ของ คอยนะ
อืม
หันเฮาก็ต้องไปและเวลานะเพื่อท่าน
เฮาบ่มันขาด
โดย
ลูกค้าเด้ คิดว่านั่นแหละ
สาธุสาพี่น้องเนาะขอให้
สาธุ
เพิ่นได้ทุนเนาะแต่ว่า
จุดนี้เฮาเฮ็ดมาแล้
แม่
อันนี้สมมุติว่าได้นี่ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นเลยได้
วจะว่าเฮาปวด ปาจุดแม่เฮาขายมาแล้วจะว่า
แน่นอนอันนี้เนี่ย
<laughs>
เฮาปวดใจบ่าวเอ้ยคนแถวนี้
เออ
คุยกันมาเหิงเติบเลยแต่ข้าเห็นบ่าวย่างกับไม่แหละ
มันว่า
โดย
เป็นจิตเป็นใจ
บ่าวโอ้ยเจอเฮาขายไปใจ
ที่สำคัญข่อยไปเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
ลงทุนช่องจำแสนนะว่าเฮายังได้
ก็เลย อยากให้เราเฮ็ดตัวนี้เสริม
บ่ได้อยากไปกินช่วยกันนะว่า
โอ้ยังว่าอยู่เสียใจบ่ต้านะเสียใจอย่างหนึงมื้อนั้นนะ
จะว่า
เสียใจน้ำน้องเพิ่นบ่เว้ามื้อนั้นเนาะแม่เพิ่นมามื้อนั้นเนาะ
ให้เพิ่นเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาเดียวนี่นะ
แม่นแล้วตัวนี้เนี่ย
เสียใจน้องเพิ่นบ่เว้านำแม่เพิ่น
ผู้เป็นพ่อเองนี่ครับป้าดพลิกความพลิกไงภายในคืนนั้นอุ้ย
จะมาหาเยี่ยมยามเฮาตนาเนี่ยบ่
หักกะยา
เปิดจากเฮาสิดี ไอ้ซิมซีมือแบบบ่ให้จ่ายเงินแล้วเนาะขออนุญาตนำ
<laughs> โอ้ยเนาะมักแท้ๆเนี่ย
จะพาว่า
ถ้าให้เราแล้วว่าหย
<laughs>
สาธุทอน
อกแล้วนั่นแหละ
ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ
เออ โดย
สมมุติกับแม่นจิตใจกับแม่นตัวนี้ปรึกษากันมา
แม่นอันนี้คือ บ่าวต้ากับชัมมี่นี่อยากสนับสนุนได้ใช่บ่ค้าขายเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า
แม่นแล้ว
เฮาเริ่มจากแบบว่าแบบบ่มีอิหยังเฮ็ดถ้าว่าเฮามีทุนค้าขายไปนี่อาจสิ ข้าวบ่ขาดแลงแกงบ่ขาดหม้อก็มีได้
เจ้า
แม่น
อ้าวพอได้อยู่
โดยเพราะว่า
เงินเดือนจะออกเนาะบ่าวเนาะกับเงินตัวนี้เตะถีบเนาะ
ได้กินน้ำค้าน้ำขายอ้าว
อาชีพตัวนี้เป็นอาชีพที่ข่อยมักมาแต่โดน
บ่าว แม่นบ่ เฮาก็บ่อดบ่หิวแต่เงินเดือนสิออกแม่นบ่
คู่มื้อนี่น่ะ แม่นอยู่ว่าหาอยู่หากินตามธรรมชาติแต่ก็ยังบ่สู้ซื้อคือเก่าได้
แม่
ส่วนหลายก็ลังเจื้อยซื้อกันคือเก่า
เรื่อ งค้าขายนี่ดีกว่าเฮ็ดงานหลายหม่องหลายบ่อนว่าเพิ่นเป็น
แม่น
ใจ
เพราะว่า
อาชีพต่อไป
เรามากแบบซี่นะ
กับ มันเป็นนายเจ้าของ
เจ้าแต่ว่า
บ่
เป็นนาย
เราต้องมีความตั้งใจนั่นแหละ
ขออนุญาตนำ มาตัดอ้อยตะกี้เนาะ
ความพยายามเป็นอย่างสูงสมมติว่า
ความเครื่องของเพิ่นบ่มีเพิ่นแล่นไปยืมบ้านเพิ่นบ้านเขาเจ้าเพิ่นแล่นมาหามาลุงตุงนั่ง
นะ
อื
ไปแล้วเฮาน่ะขอบใจเฮามากที่บ่มามีเงิน
ม อืม
ผัวยายเนี่ยก็ไปยืมเพิ่นครอบเชียร์ไปอย่างเฮาเฮ็ดมันลำบาก
อ่า อ๋อ
ก็ยาแล้วว่ามากเฮาว่า
อ่า
ใจเฮามากแบบซี่
ช่วงนั้นข่อยยังแข็งแรงอยู่ว่า
ถวยบ่วงพวงจองไปยืมน้ำหมู่
อ่า
ตัดอ้อยเนี่ยบ่แม่นคุยดอกว่า
อู้ลืมอยู่เพิ่นแหละ
เป็นหนึ่งอยู่ในกลุ่มเนาะ
พวกเชียร์มือ 300-400ตัดอ้อยน่ะเฮาน่ะ
ปอ
แบบซี่เฮามัดให้เพิ่น
บัดนี้
แต่ช่วงนี้บ่ไหวแล้ว
ผัวเป็นผู้ตัดอ้อยเมียเป็นผู้มัดแล้วก็ขายเครื่องนำ
ตะกี้มันแข็งแรงเนาะซุมื้อนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วคนเนาะบ่าว
เจ้า
ตะกี้ได้แล้วบ่อันลูกนี่
ยัง
อ้าวจะพอแล้ว
เอาไม่
กะเสือพัดพงแหละ
ซั่นนะ
ได้ผู้เดียวกบเอา
ได้มา
ยังว่าอยู่โอ้ยว่าเฮียนเว้าเด้อล่ะเด้อบ่ต้องอายเด้อโอ้
ครับแหละขายแล้วก็
อีกจักหน่อย
ยเนาะ
มาส่ง
เสื้อว่าเนี่ยผู้นี้
มีสองคม
ฝึกฝนแล้วก็พังก็พออยู่เด้คู่มือเห็นผู้เดียวเนี่ยมีแววอยู่
เพราะว่า
สองคมเล็ก
มันแบบว่าเพิ่นบัดอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่ค่อยมีหมู่มาลิ้นมาแอนมา
แน่นั่นแหละ
เนาะก็เลยแบบนี่อยู่แต่กับพ่อกับแม่ค่ำมาแลงมาอยู่แต่สวนอ้อย
อยู่กับพ่อกับแม่กับอ้ายหยอกกันตีกันหาย
ก็เลยแบบอยากอายแน่พี่น้องอันนี้เข้าใจอยู่
เจ้า
แต่ว่าผู้อ้ายนะตะกี้แล่นกอดแม่เพิ่นแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็สอนอยู่ได้ว่าแปลกแฮงอีหลีว่าซั่นรอบนี้
เจ้า คนละคนคนละที่นี่แหละ
กระติกน้ำบ่าวเขาขอเพิ่นที่แน่ๆเนาะกระติกน้ำบ่าวเนาะกระติกชนะ
เป็นเรื่องที่หนักใจ
ติกน้ำ
ต้องโก
แฮง
กอดเนาะโอ
ต้องขอด้วยบ่าวเด้อ้
คักอีหลี
แล้วแต่จุมเพิ่นสิศรัทธาทีมงานเพิ่นเนาะเฮาสิชุดถอกเลยเฮาอยากมักให้ลี
โอ้ยแต่ว่า <laughs> อันนี้
เฮาอยากขอ
ทั้งบ่ต้าเองก็อยากให้เอื้อยเพิ่นได้ได้พี่น้องเนาะ
เฮาอยากอายเลย อลีแล้วเฮาอยากอายบ่าวอยากขอนำเจ้าเฮาอยากอาย
แม่นแหละ ตอนนี้
โดย
ย่านเพิ่นบ่เชื่อเฮาเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดให้เพิ่นเห็นแล้ว
โดยแต่ว่า
สิ่งที่เฮามักนี่
ตอนนี้นี่เชื่อบ่เชื่อนี่ก็ต้องได้ลองก่อนนะเนาะ
โอ้ย
ก็
ต้อง
บ่ได้ร้องแล้วใจอีหลีนี่แหล้วเฮานี่โอ้ย
บ่ทันว่า ต้องได้หูได้เห็นอย่างแน่นอนตอนนี้เป็นความฝันที่ว่า
ใจเฮานี่แหละ
แต่ว่ามี
ตั้งใจ
ได้ทุนเฮาก็ปุ้ยเปิดเพิ่นแล้วแหล้วเฮาสิลงดัวบ่โอ้
เนาะ <laughs> ป๊าดโธ่เนาะพี่น้องเนาะฟังเอื้อยเพิ่นเว้านี่โอ้แต่
ครั้งแรกเฮาก็หาไปหม่องที่เพิ่นตัดแล้วบัดนี้
ว่าช่วงนี้คนมาตัดแล้วบ่อ้อยคือว่าบ่เห็นปานใด
นึ่งกันละลายแล้วก็ห้วยตัดแล้วตัดปู
กะมาบ่ทันหลาย5 คน 10 คนบ่าวช่วงนี้
แต่ว่าบัดนี้คนกายทางนี่อันนี้ทางผ่านบ้านโคกกลางยังสูงเนาะ
เจ้าเจ้า
เพิ่นออกมานี่แล้วก็เพิ่นต้องเห็นเนาะ
จ้า
บ้านโคกกลางเราก็ตำในมาหุงขายมึงเฮ็ดหยังมึงก็ตำมึงตำไปแล้วแซ่บก็ต้องเฮาบ่มีเงินเนาะ
<laughs>
พระเจ้ากินน้ำเฮาเบิด บ้าน
เนาะพี่น้องโอ้คักๆๆจะเอา
ตำส้มตำซั่วนี่นะ มาก
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ผักแล้วไก่พ่อก็เอาผักสลัดเอาก็ซื้อในเมืองกับผักบก
เจ้าเจ้า ก็บ่มีแนวใดเลยที่ว่าตั้งใจเอาไว้มีเรื่องเดียวตัวนี้
สองนั้นก็พอแล้ว
โดยก็จังได๋บัดนี้อัน
ก็สิพยายาม
หูพิเศษนั่นบ่แทนชื่อมาให้แล้วบ่
ก็เห็นแล้วล่ะว่าอันหูพังบ่หรืออะไร
หูพิเศษโทรศัพท์นั่น
หูพิเศษจังหวะเธอบ่เห็นใดบ่
โทรศัพท์
เออมาแล้ว
เห็นน่ะ
โอ้
บ่าวมาแล
เด้อ
้วมาแล้ว
ได้แล้วตอนนี้
<laughs> ได้แล้วเนาะ
โอ้ยจบแล้วจบแล้ว
พิเศษเพิ่นน่ะ
งามงามโทรศัพท์ก็ได้
หูพิเศษแล้วเนาะอยู่บ่เกือบ่ไกลก็ฮัลโหล
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ยากได้บ่ยากเปล่งเสียงเอิ้นใส่กันนี่นะ
หูทิพย์ เจ้าเจ้า
อยู่ใช้นี่อัน ว้ายก็อยู่มาพี่ได้เนาะ
การนี้แน่นี่เพิ่นแต่งหน้าแต่งตาเตรียมต้อนรับ
จุดกัน
<laughs>
ยิ้มอย่างเดียวเด้
ไปแม่ไปเอาหน่วยมาให้บ่าวเบิ่งนำแน่
รับประกัน
ได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งแล้วบ่
ก็ถือมาให้บ่าวอัน
เอาตัวหน่วยไปซื้อมาให้บ่าวเบิ่งนำแน่
เห็นน้ำแน่ลูก
ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้า
นั่นแหละ
ค่อยๆไปกับ
กำลัง อันนั้น
คนก็บ่ได้เข้ามาหาโดนเติบแล้ว
เห็น
นับหนึ่งตลอด
โป๊
วัยรุ่นเขา
ด
โอ้
มาก
ยกล้ามก็ของบ่าวตาสัมปจักนี่ฮะ
เนาะ
ของบ่าวตาไม่ซ้ำเลยบ่แซ่เราซื้อให้โอ้
ปอตัวยี่ห้อได้ดิกวนของตาได้นี่
2 ล้านเนี่ยเพิ่น
บ่ใช่แล้วว่าเราลงยี่ห้อแล้วว่า
งามนั่นเนาะบ่พอดีใส่ค่อยว่า
เอายังตามว่ายี่ห้อยังบ่าวเขาว่า
จบจบจบลาย
รู้แล้วนะกันละเฮาว่าป้าเราคือโทรศัพท์ติดใจวัยรุ่นแท้
เนาะ โอ้ย
บ่าวแสนเนี่ยเขามกก็ใจเลือกมาให้นะ
เนาะพี่น้องเนาะ โพด
พอดีพอดีพอดีงาม
โพดโพแท้พี่น้องอันนี้ เบิ่งปอกล้องก็กวนกล้องบ่ตาพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้
เบิ่งหันสิลองถ่ายอัน
ไม่
แม่ลูกจุเพิ่นเบิ่งดูนี่
อ่ะ
เด้อ1 2 3โอ้ที่จะลึกแล้วนะนี่แม่นบ่บ่ตาเว้าถูกบ่ ที่ระลึกบ่เนาะพี่น้องที่ระลึก
ทีละลึก
โอ
จำลายนะร้อย้
เบิ่งแน่นั่นน่ะเอาอีก หนึ่งสองสาม ป๊อดสามเซลฟี่บัดนี้ เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่งามบ่นี่เบิ่งดูหั่น แม่นเจ้าของอยู่บ่หั่น
ยำเซลฟี่มันความบ้าว่าแล้ว
พูด
ให้แต่แม่เบิ่งนะ
โอ้ความมันเจ็บมันแจ๋ว
พ่อบ่กล้าเบิ่งได้ยันนอนบ่หลับ
อ้าว
<laughs>
ดับเฮานะโอ้ยบ่เอาแล้วกับกล่องแม่
คิด บ่ต้าคิดว่าแบบกดปุ่มกดหยังคือแม่เพิ่นเว้าเนาะบ่แม่น
ตัวนั้นน่ะคิดว่า
เพิ่นขอสัมผัส
คันว่านั่นน่ะตัวนั้นของพ่อเพิ่นดอกอ่ะ
เสือบักทงน่ะเพิ่นขอสัมผัส แม่คุณแม่ถามมาให้ได้หยัง
อื
มันตอบเฮาแบบสิได้บ่าวเฮาเสียใจชุดๆเลยลูกเฮาเป็นจังซี่
ม อืม
มันว่า
นะ
เฮาให้ก็เฮาน่ะเป็นคนนั่นน่ะ
อีหยังก็ยาดอก บางเทื่อก็บุญบ่ถึงก็มีเนาะ
เฮาเสียใจได้บ่าว
โดยกะคือว่าแหละ
อันใดก็ได้
ลูกแบบ
มื้อนั้นเพิ่นก็
ก็สิ
นิสัย
ตั้งใจมาหาได้มื้อนั้น
พยายาม เจ้า สิพยายาม
ได้ช่องเครื่องบ่มื้อนี้นะ
เครื่องเดียวนี่แหละ
เดียว
เอาโอ้ยซำใดสิโทรได้ใช้ลิ้น
จำนี่ก็ใช้ถุง
รุ่นนี้นี่
ซ้ำนี่ก็สาธุเ
ระบาด พอแห้ง
ลิ้นเฟซลิ้น LINE ได้เลยซำนี้ฮะ
ป็นผลบุญ จะ เป็นผลบุญที่ว่า
มีหลายก็เฮาบ่มีข้าวน้ำก็พอแห้งแหละ
จักหน่อยบัด
ตั้งใจมาแต่เฮิ
มันก็สิบ่เป็นภาระได้บ่าว
ง
เฮาเอาลูกเพื่อคงจะเป็นกับถุงตัวหาหมดหาหมอยจะเป็นคือเฮาจังขอเพิ่น
เอ้า โดย ใช้ จะเจือได้เนาะแบบใช้ให้ทั้งเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ได้
ได้ของได้เครื่องก็บ่แม่นเฮาสิ
ซื้อมาแล้วก็นอนเคลียร์แต่ TikTok นอนเคลียร์แต่เฟซกับโอ้บ่ไหวบ่ได้กับ
หากพ่อ
เด็กน้อยคุมื้อนี้นี่มันแบบ เขาเจ้ายังจังไดอยู่ในช่วงอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ติดได้แต่ว่าบ่ลีหรอก
โอ้ย จนบ่กินข้าวหิวก็โอด จนไปขู่เป็นคน
บ่ได้เว้าอื่นเว้าไกลได้เว้าหลานเจ้าของนี่ได้
ลูกเฮานี่แหละ
เจ้า
ก็มันนี่ เดี๋ยวนี้แล้วบัดนี้บ่ให้เพิ่นลิ้นแล้วก็ตอนที่บิดเอาออกก็เงาะง่อยแล้วก็ซึมเศร้าได้
อยากเบิ่งนำน่ะบ่าวจนน้ำตาคุเข้ามาเบิ่งนี่ลูกเฮานี่เฮาจะไปนั่งให้เหลือใจเฮา
แม่น บ่ได้ว่า ลูกข่อยก็จดจ่อยเลยเสือผัดพงข่อยได้โทรศัพท์ส่งมาหัน
แต่บ่าวผัดมีเนาะวัยรุ่นเขาผัดบ่อยากให้เบิ่งเขาเบิ่งตามเพลงเขา
หักเชื่ออยู่เราเป็นคนที่หักของแพงของของเราเนี่ย
ลูกเฮาน้ำตาคุเฮาโอ้ยกูจะมาสู้แท้เพิ่นว่า
ต้อง ตัวนี้นี่ ต้องเด็ดขาดได้แต่ว่าเฮากระบาบลูกนี่ต้องแบบ จังได๋แต่ทีแรกเลยแต่ว่าหนักๆแล้วนี่อ้อกระบาบลูก
แม่แล้ว
เป็นเวล
อีกเด้
แนวมัน
าเป็นมีเกณฑ์
ข่อยกับพยายาม
ยามเวียกก็คือเฮ็ดเวียกมันสิจ่อจะโทรศัพท์มันแบบซั่นเฮายึดเฮาบ่ให้เพิ่นเล่นแล้วเฮา
ผู้นี้เนี่ย เฮ็ดให้ดีใจอยู่ตัวอ้ายเนี่ยยังหนักใจพอเว้ายังว่าไหนตัวนี้
โอ้ยันเพิ่นอันมีอาการแบบ
เบี้ย
พ่อก็ยัง
เพิ่น
ขายขนมนั่นเด้อโอ้
ใส่ความพยายามอยู่ตัวนี้
เพิ่
ยขายตัว แม่ก็ลุกขึ้นเลย
นอัน นี่แหล้วเพิ่นรถล้มแน่ช่วงเนาะ โดย
เราอาจจะเสียใจ
ครับพี่น้องเอ้ย
พ่อเองก็ยังเสียใจจนแผ่นดินเหลืองคือกันช่วงมาหันได้
โธ่เนาะเว้าหลายก็
เบา
จักหน่อยบัดแฮงเวลายับยืนไปนาทีก็หลายเข้าหลายเข้าเลยเนาะ
เจ้า โดย
ท้องก็เริ่มห้องแล้วก็สิได้ปบคือกันแหละบัดนี้
ฮะ ว่าบ่เป็นแหละ
ดีใจนำเด้อได้โทรศัพท์ใหม่เด้อ
เจ้า กะดีมุก
เบิ่ง
มาแบบจังว่าอี
ดีใจเป็นอย่าง
กินข้าวแล้วบ่
ตลอด
สูงเบาเอ้ยยังไม่
กินข้าวแล้วบ่
มาหาหน้าเนี่ย
เบา
ยังอยู่
โอ้ยมา
กับบ่ทันได้กินแล้วก็เบาก็ยังบ่ทันได้กิน
เช้าทอดไข่
สาทอดไข่เอาซะเนาะ
กินไว้ท่าแม่
ถ้าเบาจะได้หิวแต่อัน
เอา
ขนมเรา
เก็บไว้เด้อ
เจ้า
สิเฮ็ดหยังได้เงินแหละฮะ ซื้อกินขนมบ่
หากินขนมแกงเก่งเบาเอ้ย
เพิ่นอยู่โคกอยู่ป่าอยู่เพิ่นอยู่เฮาสิกันบ่บ่มันจะเบิดมึงกูอยากทุนนะว่าบ่าว
<laughs> เอ้าเนาะพี่น้องเนาะกล้องก็คอหักเอาคอ
กินจะไหนถือใส่ถุง
จังได๋มึงสิว่า
หักเอา
ดึงปัดดึงปัดกว่ามาใช้ทุนนะว่า นั่นนี่
<laughs> เออเนาะเอ้ยเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกบัดแม่ขายเพิ่นก็บ่กินแหละเนาะยันลุบทุน
ขายขนม เฮาสิขายแต่ของกับข้าวแล้วเฮาขนมบ่เอามาแล้ว
โดยเอาสาธุสาธุเนาะพี่น้องเนาะโดยเอาสบายดีเด้อเด้อ
เจ้า โดย เจ้าอะสบายดีเบาเอ้
เจ้าสวัสดีบ่าว
โดย
ยกะ ดีมุกดีใจเนาะเป็นอย่างแห้งเลยแหละเว้าพื้นว่าตั้งใจอยากได้ให้ลูกมาแต่หึงแหละบ่เคยได้เบา
คิดไปซื้อดอก
โดย
เอ้ย
นั่นแหละก็มีเพิ่นสดช่วยให้แหละ
ถือว่าเป็นผลบุญเนาะ
ก่อนว่า
ที่ว่า
ตามเพิ่นมันอยู่กับเฮา
ได้มาลนทับอีกครั้งหนึ่งดีมุกดีใจเด้อว่าได้
โดยเอาก็ใช้
นะก็ขอขอบคุณทั้ง
ในทางที่มันถูกต้องบัดนี้
คุณไพฑูรย์แหละเจ้า เปิดใจดีเรียกคุณแม่ก็ได้
เอา โดยบุญคุณของเพิ่นก็ถือว่าลืมบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
เป็นที่ประทับใจตลอดเลย
เจ้าเจ้าเนาะพี่น้อง
คนมายามใดก็แค่เว่าถึงเสือคนลุกได้จากนั้นก็บ่
<laughs>
เพิ่นลงรถมาเพิ่นถามข่อยแรกเสือพัดพงอยู่ไสเพิ่นว่า
รู้สึกอบอุ่นเอ้ย แต่สิ่งเดียวที่ว่ายัง
เพิ่นยังหาอยู่เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเวียกเฮาว่า
หนักใจกับ คนตัวเองเท่านั้นน่ะ
โดยโดย
ยังพยายามตอนนี้
โดยโดยโดยเอาจังใดก็สู้ๆได้เด้อเอากลับปะแล้วฉัน
พยายามที่สุดเลย เจ้า โดยเจ้า
โดยเอาสบายดีละ
ดีมีแฮงบ่าวเด้อสบายดี
อยู่ดีมีแห้งเด้อบ่าวเอ้ย
โด
เจ้าก็ได้
ยเบิ่งสิถ่ายรูปให้นี่เนาะ เนาะพี่น้องเนาะโอ
แฮงพากันเฮ็ด้
ย จังได๋มื้อนี้สิไปเฮ็ดหัวต่อบ่นี่หรือ
แล้วหม่องขายเครื่องขายของเฮาแล้ว
พอแล้วไปเบิ่งเวียก
โอ้ เอาเอื้อยเพิ่นก็ให้เพิ่น เฮ็ดเวียกเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนขายเครื่องพี่น้องเอ้ย <laughs> จังใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวต้าเนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะพี่น้อง ก็คือเว้าแหละเอ้ยเพิ่นก็จะขายเครื่องพุ่นน่ะเนาะแต่ขาดเงินทุน ก็ขอให้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือบ่าวต้าเว้าแหละเอ้ามีผู้ให้ทุนนี่ปุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้คือเพิ่นเว้าบ่เนาะพี่น้อง เนาะท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้เบิ่งผู้ชมเบิดสุขุสุคนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสบายใจเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้เข้ากล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย